สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบกับคนฮักศิลป์ Channel อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมากินเมนูเปรี้ยวๆ นะครับ หวานๆ ฉ่ำๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงนะครับ พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็หาได้ง่ายนะครับ เมนูนี้นะครับ สตรอเบอรี่ครับพี่น้องนะครับ ปีนี้ก็ราคาบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คนฮักศิลป์ก็ได้ซื้อมากินนะครับ พี่น้องนะครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับ หวานๆ นะครับ เปรี้ยวๆ อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ พี่น้องนะครับ หวานๆ ครับ สตรอเบอรี่นะครับ มาเด้อนะครับ สำหรับผู้ใดบ่ได้กินนะครับ ปีนี้ก็หาง่ายอยู่พี่น้อง สตรอเบอรี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ เอาลองเป็นหมากเฮิมก็เนาะพี่น้องเนาะ เฮิมๆ นะครับ หมากนี้ครับ หวานอยู่พี่น้อง จ้ำพริกเกลือเนาะ บ่เปรี้ยวเด้อครับ หวาน แซ่บพี่น้อง ครับ หมากนี้เปรี้ยว เอามาจิ้มกับนี่ได้พอดีครับพี่น้อง พอดีนะครับ เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มพอดีพี่น้อง เปรี้ยวมากนี่ <coughs> หมากนี้หวานพี่น้อง หวานหวาน หวานหวานหวาน ครับ เมนูเด็ดนะครับ ช่วงนี้นะครับ สตรอเบอรี่หวานๆ ฉ่ำๆ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ เนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ คนฮักศิลป์กะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนฮักศิลป์เด้อพี่น้องนะครับ กะขอขอบคุณทุกคนทุกแรงกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาเติมกำลังใจให้คนฮักศิลป์นะครับ มื้อนี้นะครับ หวานๆ ฉ่ำๆ เปรี้ยวๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ คนฮักศิลป์กะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมนะครับ คลิปหน้าครับ เลิฟๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ